อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า
ครับ สวัสดีครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรนะทีมงานอาร์
ไม่หวนคืนสิวิ ไล
ดี สองห้าห้าหนึ่งนะฮะโดยดรกร สุขเกษมนะครับ เออวันนี้เรามาอยู่ที่ที่ไหนครับพี่ประจบ อันนี้คือพี่บรรจบนะครับเป็นเจ้าของสวนเอ่อทุเรียนนะครับที่สวนคนเลี้ยงวัวครับ
อ๋อ ครับ อำเภอสองครับจังหวัดแพร่
ครับ
หน้าวิทยาลัยการอาชีพสองครับ
ครับตัวนี้นะครับก็คือว่าเราได้ทำการมาฉีดพ่นที่นี่เป็นครั้งตอนนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ครับ
ก็คืออยากให้พี่บรรจบเนี่ยเอ่อได้เล่าถึงก่อนที่เราจะมาฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง กับการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราได้มาฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปสองครั้งแล้วอะครับ
ก่อนที่ยังไม่ได้ฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง คือว่าการแตกยอดมันจะแตกเป็นบางต้นครับ พอฉีดได้แค่ สองรอบนี่เข้ารอบที่สามยังไม่ได้ฉีดเลย ยอดเดินทุกต้น ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ยอดเดินแบบไม่มีหยุดครับ หันผลชัดเจน
อ๋อก็คือแต่ก่อนนี้มันยังไม่ได้สม่ำเสมอทุกต้นเนาะ
ครับ ครับออกไปบางต้นอ่ะ
ออกเป็นบางต้น
ครับ
ครับ
นี่ก็ออกยอดแตกยอดทุกต้น ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แตกยอดกันหมด
ครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ลองไปเดินดูมาก่อนหน้านี้แล้วสักครู่เนี่ยนะครับก็คือเห็นเห็นว่ามันออกยอดทุกต้นจริงๆเออๆแล้วก็ใบนี่ก็โอเคมากเป็นใบเขียวเข้มนะครับไม่มีแมลงรบกวนพวกเนี้ยอะฮะ
ครับ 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 มัน แบบออกยอดแบบ ตลอดอะ
อา
ยอดออก ไม่หยุดครับ ยอดเดินไม่หยุด
ก็คือเราตอนนี้เราก็ไม่ได้ใช้สารอะไรตัวอื่นเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมใช้แต่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งตัวเดียวเพื่อจะรอดูผลว่าเอ่อใช้แค่
ครับ ครับ ครับ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับอืม
ครับ
ก็คือ อันนี้เนื้อที่มันประมาณเท่าไรครับแปลงเนี้ยครับ
แปลงนี้สิบเอ็ดไร่ครับ
สิบเอ็ดไร่
และรุ่นเล็กสามไร่
ส่วนจะมีรุ่นเล็กอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ข้างๆ
ครับ
ครับสามไร่ ก็อายุทุเรียนนี้ประมาณเท่าไรแล้วครับ
สองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือนนะต้องเดี๋ยวคงต้องรออีกสักพักหนึ่งอะให้มันถึง
ครับ
อายุที่พอจะเก็บเกี่ยวได้ให้ลำต้นให้มันโตกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม
เพราะตรงนี้ช่วงนี้ต้องบำรุงต้นกิ่งให้ให้สมบูรณ์ครับ
ทุกนี้แล้วก็อ่าบำรุงต้นกิ่งพวกนี้ให้สมบูรณ์
เพราะ อายุยังไม่ถึงที่จะให้เขาติดลูกครับ
ครับ อืม ครับก็คืออย่างที่พี่บรรจบได้บอกไปสักครู่นะครับก็คือหลังจากที่เราได้ ทดลองใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะฮะมาสเอ่อมาฉีดที่นี่ฮะเป็น
ครับ
สองครั้งแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามนะครับซึ่งพี่บรรจบเขาก็ได้ใช้แค่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ตัวเดียว
ครับ
ผลที่ได้รับก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือมีการแตกยอดสม่ำเสมอทุกต้นเลยนะครับอืมแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เดี๋ยวยังไงก็คือฝากพี่บรรจบนะครับเอ่อ เชิญชวนหรือแนะนำหรือท่านผู้สนใจที่ได้ดูคลิปนี้ครับเอ่อ
ครับ ครับ ก็ผลิตภัณฑ์สอง อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ เป็น ตัวแบบกระตุ้นให้ยอดเดินแบบ ไม่หยุดครับ แต่ก่อนนี่ไม่ใช้คือว่า จะไม่ยอดจะไม่เดินทั้งสวน มาใช้ตัวนี้คือว่ายอดเดินทั้งสวนครับ การเจริญเติบโตดียอดเดินไม่หยุด
ครับอันนี้ก็คือ
ความแตกต่างจากที่ยังไม่เคยใช้มา เห็นได้ชัดครับ มาฉีดพ่นแค่สองรอบ แล้วก็ฉีดเสริมอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ทำให้เห็นความแตกต่างชัดเจนครับ
ก็คือเห็นแตกต่างได้ชัดเจนนะครับครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับก็คือท่านที่ได้ชมคลิปแล้วนะครับถ้าเกิดมีความสนใจนะครับอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของทางเรามีจะมีช่องของดร.Gon
ครับ
Sukkasem นะครับเป็นช่องทาง YouTube ก็สนใจก็ติดต่อเอ่อติดเข้าไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube นี้นะครับแล้วก็กด
ครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่จบเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวเราจะก็จะมีการฉีดพ่นโดรนนะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับจะมาถึงขั้นตอนการผสม
ครับ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ สำหรับใช้สำหรับฉีดพ่นโดยโดรนนะครับ ครับพี่บรรจบครับเดี๋ยวให้พี่นะฮะ
ครับ
ผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ลงในถังอันนี้จะเป็นถังปริมาณน้ำเปล่านะครับสองร้อยลิตรเราจะใช้
ครับ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ
ครับ
ปริมาณห้าร้อยซีซีหรือหนึ่งขวดตัวนี้นะฮะ
ครับ
ผสมเทลงไปเลยฮะพี่บรรจบ ก็คือเราจะใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับไม่มีอย่างอื่นก็เดี๋ยวมันจะละลายแล้วแตกตัวไปเอง ก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้เราก็จะนำไปใส่ในโดรนเพื่อฉีดพ่นนะฮะอันนี้คือจะเป็นอัตราส่วนใช้สำหรับโดรนนะครับ เอ่อปริมาณห้าร้อยซีซีต่อน้ำเปล่าสองร้อย สองร้อยลิตรนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรา จะไปดูการฉีดพ่นโดยโดรนกันนะครับขอบคุณพี่บรรจบมากครับ
ครับ ครับ
ครับ โดรนบินผ่านหัว รู้สึกได้เลยครับละอองน้ำปลิวลงมาใส่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าโดรนบินสูงแล้ว น้ำจะลงมาไม่ถึงต้นพืชถึงแน่นอนครับ ผมสัมผัสได้เลยครับสำหรับต้นทุเรียนที่สมบูรณ์นะครับ เรา เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะฮะ สังเกตดูใบนะครับ ใบ ใบเขาจะ จะเขียว ค่อนข้างหนาหน่อยนึง สมบูรณ์ครับ ดูแล้วสมบูรณ์มาก ต้นนี้ทรงพุ่มสวยครับ อืม รู้สึกแตกใบอ่อนอยู่เรื่อยๆนะใบอ่อนก็แตกเรื่อยๆนะครับ ใบแก่ก็เขียวสมบูรณ์ดีมาก สังเกตง่ายๆนะครับ ดูข้างนอกก็รู้แล้วว่า อืม สมบูรณ์ดี ยังมีอีกเยอะครับ หลายต้น รู้สึกว่าจะทั้งสวนเลย กำลังแบบอยู่ อยู่ อยู่ในสภาพนี้แหละ สภาพที่สมบูรณ์ เป็นเหมือนกันทุกต้น ต้นนี้ก็เช่นกันครับ คล้ายๆกัน เหมือนกันเลย ใบเขียว ใบใหญ่มาก ยอดอ่อนก็แตก ทรงพุ่มกำลังพอดีครับ ไม่ทึบเกินไปแล้วก็ไม่โปร่งเกินไป ใบสวยฮะ ใบสวยมาก เหมือนกันแทบทุกต้นแหละ ทุกต้นเลยว่าว่าได้
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา